ไอตอนพี่มานอนนี่เนาะอ๋อ
นี่
ไปตรงนู้นเลย
นี่
อืม
ไม่อยากเท่เท่ไม่ได้ มันสูงอ่ะ มันเท่ไม่ได้อะมันสูง เจ็บขาเลยเจ็บตูดอะ อะไร
เออทำอยู่หน้ากล้องเท่ๆนะ
ทำไงพี่พี่ต้องกระโดดแบบลงน้ำอ่ะเหมือนจะว่ายท่าผีเสื้อต้องกระโดดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเร็วถึงตอนเนี้ยตอนเนี้ยไปเลยไปเลยไปเลยข้างหน้าข้างหน้าไปอีก
เอาอย่าง
เอาเลยหมอไปเลย
เฮ้ยเอาหนึ่ง ฮึบ
โอ้ มันน่ากลัว เอาเปล่าคอนเทนต์อ่ะ
ไปเลยไปเลยเอาเอาเลยเอาเลย
อะไรที่มันจะบ้านกันเลยส่ง
ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย
อ๋อมันต้องแทรกอย่างนี้เลยส่ง location มา
ส่ง location มา
ขอ ไอ ดีไลน์เลยค่ะ ชาวี handsome and cool
เป็นไงครับตอนนี้รีวิวหน่อย
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักนะคะสำหรับคืนสุด
ไม่รอ
คืนยังไม่สุดท้ายคืนที่สามของเรานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังหาอยู่นะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะนอนตรงไหนเพราะว่าฝนก็ตกค่ะแล้วก็แบบคุณผู้ชมดูสิคะทุกคนยมไปหมดแล้ว ต้นไม้ก็ห่างกันหาที่นอนยากมากเลย ค่ะ ไปดูกันนะคะ เดี๋ยวอัดคลิปให้ดูค่ะ